สบายดีสบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับข่อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ข่อยก็ สิแต่งตัวแบบ งามในจักหน้อยเออสิว่างามก็ว่าสิว่าขี้ร้ายก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข่อยก็ ออกมาหน้าหั่นแหละ หน้าตาข่อยมันก็สินี่ประมาณนี้แหละ ตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย ไปเซนูมากับเมื่อยแห้งไปรอตากแดด จนเหงาพี่น้องเอ้ยมันหอนร้ายก็เลยมานอนพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็ออกมาหน้าเนี่ยสิมาหาทาง ป่าทางดงคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายหรอกก็สิมา ตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องที่เลยถามมาเนาะที่น้องน้ำได้โพสต์รูปลงไปว่าถ้าพี่น้อง Fc อยากถามเกี่ยวกับอิหยังเกี่ยวกับน้องน้ำเนาะก็ถามมาหลายเลยเนาะ แล้วมื้อนี้น้องน้ำก็สิมาตอบคำถามหั่นแหละที่พ่อแม่พี่น้องเลยถามน้องน้ำมา สิมาตอบตามความจริงเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปใดเออคอมเมนต์ใดที่น้องน้ำตอบบ่ได้ ก็ขอขามเนาะพี่น้องเนาะเออขอบ่ตอบเนาะพี่น้องเนาะ สิตอบหลายแต่ที่ตอบหลายหั่นแหละเออ นี่คำถามแรกเนาะ เอื้อยเพิ่นก็เลยถามน้องน้ำมาว่า ขอถามแหน่จ้าตอนสาวน้ำสร้างช่อง YouTube ลาวเออช่องช่อง YouTube สาวน้ำใส่ที่อยู่ไทยบ่ หรือใส่ที่อยู่ลาวอยากทำช่องแต่บ่มีความรู้เลย เนาะเอื้อยเพิ่นได้ถามมา คือน้องน้ำนี่ ทำช่อง เฮ็ด YouTube มานี่น้องข่อยนี่ใส่ที่อยู่หันใส่อยู่อยู่ที่อยู่ของลาวเนาะบ่ได้ใส่ ที่อยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ หันแหละ ก็คำถามที่สองเนาะ ผมเห็นสปปลาวแล้ว น่าไปเที่ยวผมชอบธรรมชาติ ถ้าไปเที่ยวลาวต้องทำแบบไหน มีที่เที่ยว อย่างไรนะอีสังนะ อีสังสักอีสัง ธรรมศาสตร์ ที่ไหนแนะนำครับ เนาะถ้าว่า อยากไปเที่ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยสิแนะนำให้ไปเที่ยวก็มีหลายที่ที่ท่องเที่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็น แต่ว่าน้องน้ำก็สิจักแต่ทางบ้านของน้องน้ำเองเนาะเพราะว่าน้องน้ำก็บ่ได้เคยมาเที่ยวแถวทางเหนือเนาะเพราะว่าบ้านน้องน้ำก็สิอยู่ อยู่ทางเมืองโขงหั้นนะถ้าว่าสิไปเที่ยวคันว่าพี่พี่น้องอยากไปเที่ยวทางนั้นเนาะก็สิมีเป็นน้ำตกคอนประเพ็งหรือว่าลีพีเออลีพีนั่นลีพีพีกับคอนประเพ็งนี่มันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะคอนประเพ็งนี่สิอยู่เทิงถ้าลีพีนี่สิลุ่มคอนประเพ็งลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายบ่อนท่องเที่ยวอยู่ดอก น้องน้ำก็ยังบ่ฮู้ บ่ฮู้บ่มีทันมีความรู้หลายว่าว่าหม้องเที่ยว อยู่ทางไหนทางใดแหน่เนาะพี่น้องน้องน้ำก็ฮู้แต่ว่าทางใต้นี่สิมีน้ำตกคอนประเพ็งลีพีหั้นแหละ คำถามที่สามเนาะ ที่หมู่บ้านน้องน้ำมี อิหยังคะ <laughs> อ่านก็ออกแน่บอกแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าอยากไปนอนกิน อยากไปนอนกินบรรยากาศ ไก่แม่น้ำคองเพิ่นว่าตกเบ็ดใส่หม้องยาง ยางย่างป้า กินคือสิม่วน กะมาเที่ยวหลายเลยพี่น้องทั้งบ้านข่อยนี่ ช่วงนี้นี่ปลาหลายหลายทั้งทั้งบ้านข่อยแหละทั้งห้วยไผ่เมืองโขงหั่นปลาก็สิหลายเพราะว่าช่วงนี้นี่ ใส่ล้านก็ถืกพี่น้องตึกแฮก็ถืก มีแต่สวงปลาปลาแท้ๆเด้อ <laughs> ถ้าว่าอยากไปเที่ยวกะไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ คำถามที่สามคำถามที่สี่สองบรรยากาศบ้าน คุณน้ำมากๆมีบ้านติดแม่น้ำด้วย แม่นหั่นแหละพี่น้องทั้งบ้านบ้านข่อยนี่กะอากาศกะ กะร้อนคือกันหั่นแหละแต่ว่าสิดีหม้อง หม้องที่ ติดกับแม่น้ำโขงเลยเนาะน้ำคลองหั่นแหละพี่น้อง เวลาตอนแลงๆจั่งซี้ก็สิไปนอนอยู่แคมป์โขงแคมป์คลอง บรรยากาศมันก็ดีเฮ็ดหาดน้อยๆนอนอยู่หั้นก็สบายแรงพี่น้องเอ้ย จักฮอดคำถามที่เท่าไรแล้วเนาะข่อยก็ลืมแล้วก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ก็สิมีอ้ายเพิ่นถามอีกว่าอยากให้น้องน้ำใส่สายเดี่ยว <laughs> กางเกงขาสั้นๆแสดงหนังกับสามีน่าจะตลกดีโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าเอ้ย ข่อยก็ ใส่บ่ได้เห็นแหล้วพี่น้องเอ้ยตามตอบตามความจริงขาสั้นข่อยดำโพด <laughs> ใส่ขาสั้นจังนั้นก็เสียว่า ขาสำเหล่าปืนแก๊ป <laughs> กะ บ่บ่ได้ใส่หั้นนะพี่น้อง ส่วนน้อยส่วนหลายหั้นแหละสิบ่ใส่ คำถามต่อไปเนาะกะ ถามอะไรอีกเธอก็บอกหมด ก็บอกหมดแล้ว แฟนน้องน้ำอยู่แข้งอะไรครับถามแล้ว แฟนของน้องน้ำนี่อยู่ เมืองอาสาพรเนาะแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ข่อยก็อยู่สะหวันนะเขตเนาะยังบ่ทันได้กลับบ้านเพราะว่ายังติดโควิดเพิ่นยังบ่ทันเปิดรถโดยสารแดน จักเพิ่นเปิดยามใดก็จั่งสิได้เมือบ้านหั้นแหละ อาหารลาวธรรมสะธรรมดาบ้านๆถูกๆแต่อร่อยมากๆแนะนำสักเมนูแหน่ อาหารลาวนี่บ่ ก็ มีแต่แนวแซ่บๆนั่นแหละเอ้ย ว่าสิเป็น เพราะว่าทางลาวเรามันบ่ได้มี ข้อยจักสิแนะนำแบบใดเนาะเพราะว่าคันข้อยกินก็สิมีกินพวก แจ่วปลาป่นปลาหรือว่าคันมีซี้นก็กินซี้นหั้นแหละมันก็แซ่บทุกอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คำถามต่อไปบรรยากาศดีแท้เป็นตาอยากไปเที่ยวแท้ครับ มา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 เที่ยวลาวแล้วข่อยสิพาเที่ยวเอง แต่ว่าข่อยพาเที่ยวหั่นน่ะอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยบ่มีเงินได้ <laughs> ตากล้องเป็นแฟนแม่นบ่ตากล้องหันแม่นเป็นแฟนหันแหละคำถามต่อไป อยู่เมืองหยัง อยู่เมืองหยังบ้านเบิงละคิดถึงบรรยากาศ เออ คิดถึงบรรยากาศ สมัยบ้านมี เออ สมัยบ้านเมืองบ่พัฒนาบ่เออบ่บ่พัฒนา สมัยอาบน้ำบ่ไปอาบบ่ไปอาบน้ำกับผู้สาว เด็กรุ่นใหม่บ่เห็นดอก มันเกิดมาสบายได้ได้ลูกจักคนแล้ว ลูกสาว หรือลูกชาย ยังบ่ทันมีลูกหรอก ยังบ่ทันมีจักคนเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันพร้อมหั้นนะ ยังบ่ทันพร้อม ยังบ่ทันมีอิหยังเลยเฮือนซานบ้านซองก็บ่มี ก็เลยยังบ่ทันเอา เอามาแล้วมันสิยากเนาะคำถามต่อไป น้องน้ำหาผู้สาวให้หน่อยครับ <laughs> ข่อยก็บ่จักสิหาให้แหล้วเนาะหาแล้วก็ย้านบ่ถูกใจหั้นนะจังได๋สิว่าโอ้ยหามาแล้วบ่ถูกมุกถูกใจจะบ่จบบ่งามน้องน้ำก็บ่กล้าหาให้แหล้วคำถามต่อไปมีแฟนหรือยังครับ มีแล้วมีแล้วอ่าแฟนข่อยหันชื่อโอดิแซนแนลเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปกดติดตามเพิ่นได้เนาะสองโอดิแซนแนลหั่นแหละ ภาพนี้สวยแจ่มเลยจ้า โอ้ย ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่ส้มหั่นนะ <laughs> ข่อยก็เขินหั้นแหละส้มว่าข่อยสวยเนาะ <laughs> เฮ็ดงานหยังอยู่กรุงเทพอยู่บ่องหม้องใดข่อยอยู่กรุงเทพข่อยเฮ็ดงานอีสังเจวเวลรี่นี่แหละเจวเจวเจวเวลรี่อีสังสักอย่างหั้นนะพี่น้องนี่เด้เกี่ยวกับสร้อยนี่ในคอเขาใส่นี่แหละเออเป็นแหวนเป็นสร้อยพวกเงินหั้นนะข่อยเฮ็ดอยู่ลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะน้องน้ำมีแฟนแล้วบ่มีแล้วน้องน้ำก็สวยอยู่นะไปได้กับแฟนอยู่ไสกะขอบมุกขอบใจเนาะที่ชมว่าข่อยสวยโอ้ยข่อยก็เขินแฮงแท้เด้ข่อยก็ไปเจอกันกับแฟนข่อยหันเจอกันในเออเห็นกันในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะเห็นกันในเฟซแต่บ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อเนาะพี่น้องคบกันมากะ สองสามปีแหละแล้วก็เจอกันเทื่อนึงแล้วก็ถึกมุกถึกใจกันแล้วก็มาเอากันนั่นแหละ <laughs> <laughs> ข่อยก็ตอบตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีแฟนยังครับมีแล้ว มีแฟนยังครับคนงามมีแล้วแฟนขอซื้อโอดีเซแนวเนาะเขาไปกดติดตามให้แน่ อยากให้น้องน้ำใส่ชุดแบบบานๆมากกว่าชุดกระโปรงแบบ นุ่งสิ้นก็ได้ อยากให้ใส่ชุดแบบบานๆข่อยก็ใส่แบบบานๆนะพี่น้องนี่ก็แขนยาวขายาว ก็นุ่งสิ้นนั่นแหละเออปกติอยู่น้ำเฮือนปูเฮือนยากะนุ่งสิ้นแหละก็บ่ได้กะนุ่งขาสั้นได้พี่น้องส่วนน้อยดอกสิเป็นนุ่งสูงขาสั้น ส่วนมากก็เป็นส่วนน้อย เพิ่นว่า อ้าย Fc คนนี้อ้ายคนนี้เพิ่นถามมาว่าแต่งงานแล้วจะไปอยู่ไสเออจะไปอยู่บ้านใคร แล้วบ้านน้องน้ำกับโอลีห่างกันกี่กิโลเมตรคะเออกิโลเมตร แต่งงานแล้วนี่ข่อยก็ สิได้มาอยู่บ้านน้องน้ำเองพุ่นแหละเนาะอยู่พุ่นแหละห้วยไผ่เมืองโค้งพุ่นแหละบ่ได้อยู่สวรรค์เพราะว่า น้องๆก็สิเป็นลูกคนสุดท้ายหั้นนะแล้วก็บ่มีผู้ใดอยู่นำพ่อนำแม่ก็ต้องมาอยู่นำพ่อนำแม่ แต่บ้านข่อยแต่บ้านโอลีหันไปหาบ้านข่อยหัน ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยพุ่นแหละเกือบสี่ร้อยกิโล เพราะว่ามันไกลกันแห้งจาก จากสวรรค์เมืองหาเมืองโค้งนี่มันไกลกันแห้งพี่น้อง นั่งรถนี่ก็ซ้ำกับเกือบไปซ้ำก้อยกรุงเทพพุ่นแหละความไกลฮะ คือขาวแท้เพิ่นว่าโอ้ยกะ สงสัยสิเป็นน้ำกล่องเนาะพี่น้องเนาะที่จริงแล้วข่อยดำแห้งได้ ดำคือพ่อข่อยแหละของพ่อข่อยซ้ำกองเตะพุ่น <laughs> แต่ว่าดำหั่นแหละนี่เบิ่งหน้าตาข่อย ก็สิประมาณนี้แหละกะคนขี้ได้หลายลำๆเนาะพี่น้องเนาะกะ ข่อยก็เลยตอบคำถามเมื่อใดเนาะพี่น้องเนาะที่ Fc เพิ่นได้ถามมานี่ข่อยก็ตอบหมดแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ ถ้ามีอีหยังก็ถามมาได้เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็สิมาตอบหั่นแหละ ก็ คลิปนี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ข่อยแหน่เด้อ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า